ปลานึ่งของเราสุกหรือยังว้าวเรียบร้อยนะครับ นี่ มีผักหลายๆอย่างนะครับข้างบนเป็นผักขม เป็นผักขมนะครับ ใต้ผักขมลงไป ก็จะเป็น กวางตุ้งนะครับ เห็นไหมกวางตุ้ง พอใต้กวางตุ้งลงไปก็จะเป็นนี่ครับ ที่เราใส่ลงไปทีแรก เป็นลูกฟักนะครับ พร้อมตัก นะครับผม ทีแรกเราเอาผักออกไปก่อน ครับผักหลายๆอย่าง นะครับ ทานผักเยอะๆนะครับเพื่อสุขภาพ แล้วก็ ผักนี้จะช่วยให้ย่อยอาหารนะครับ ระบบย่อยนะครับทำงานได้ดีนะครับ นี่ นะครับ นี่ผักได้แล้วหนึ่งจานต่อไปเราก็จะเอาปลาออกมานะครับ ตัวหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตัวใหญ่มาก นี่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยตัวเบ้อเร่อนี่ปลานึ่งนะครับผม ปลานิลนึ่ง ตามด้วยผักเห็นไหมนี่